ทัชมาฮาลเป็นอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมอันงดงามของประเทศอินเดีย ตั้งอยู่ในเมืองอาครา รัฐอุตตรเดชประเทศ อุตตาพระเดช และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม รวมถึงได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ในปี สองพันเจ็ด ทัชมาฮาลเป็นสัญลักษณ์ของความรักอันยิ่งใหญ่ และเป็นผลงานชิ้นเอกทางศิลปะและสถาปัตยกรรมแบบอินเดียอิสลามอ ผู้สร้าง ทัชมาฮาลถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าชายาฮาน จักรพรรดิแห่งราชวงศ์โมกุล Mughal Empire เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่พระมเหสี พระนางมุมตัสมาฮาน ซึ่งเสียชีวิตขณะคลอดบุตรคนที่ สิบสี่ ในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด พระเจ้าชายาฮานเศร้าโศกเสียใจอย่างมาก และตั้งใจสร้างสุสานอันงดงาม เพื่อรำลึกถึงพระนางอ ระยะเวลาการก่อสร้าง การก่อสร้างเริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง และใช้เวลากว่า ยี่สิบสอง ปี เสร็จสมบูรณ์ในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม โดยมีช่างฝีมือกว่า สองหมื่น คนจากหลากหลายเชื้อชาติ รวมถึงช่างแกะสลัก อัญมณี และสถาปนิกจากเปอร์เซีย อินเดีย และตุรกี